โทษนะครับ คุณด้า ผมไวกว่า <laughs> ทำมาเป็นแบบ inbox ใน ไลน์นะ ไม่ทันผม set up แล้ว ผม set up แล้วนะครับ อาจจะโทรมๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตื่นมาปุ๊บยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะฮะ ก็ได้ค้นพบว่าตัวอย่าง Spider-Man No Way Home นะฮะ มากันสักทีนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีหลุดออกมา ซี จี ไม่จบด้วย เป็นหลุดมาจากใครสักคนใน Marvel นะ ซึ่งอาจจะโดนตีกันไปแล้วนะก็ได้ เราจะมา react กันสดๆเลย ตัวอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ
แน่ Good morning Nerd React นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอ่าอะไรเอ่ย พัง สักทีนะ หลังจากเราถามไถ่กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ดู Venom ก็แล้ว Eternal ก็แล้ว ยังไม่มาสักทีนะครับ มาแล้วครับ แต่มาพร้อมกับข่าวที่ถือว่าเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับ ก็คือตัวอย่างหลุดครับ ตัวอย่างของ Spider-Man No Way Home ที่หลุด เพราะว่าใครบางคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการทำตัวอย่างนะฮะ ได้ส่งตัวอย่างนี้ลงอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีบางส่วนได้มีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ มีบางส่วนที่เห็นไปแล้ว แต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ได้เสร็จสิ้นในแง่ของการ process ของตัว ซี จี ไอ นะครับ ก็เลยทำให้มันออกมาไม่เต็มร้อย แล้วก็โดนทาง Sony นะครับ พากันสั่งปิดสั่งริบคืนนะครับ แล้วก็ทำให้อย่างที่อย่างที่คงจะรู้กันนะครับ ส่วนใหญ่เวลาตัวอย่างหลุดแล้วอ่ะ ค่ายหนังอ่ะก็จะต้องรีบ process ในการปล่อยตัวอย่างฉบับจริงๆ เต็มๆ ให้ไวที่สุดเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะอาจจะเกิดการซ้ำซ้อนแบบว่าเออนึกออกไหมคนแบบถามกันมาเยอะแล้วก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา แล้วพอโดนหลุดมาอ่ะแล้วโดนริบกลับคืน คนก็จะเกิดความหมั่นไส้และเกิดเอ้าผ่านไปสามวันสี่วันยังไม่มาสักทีกูก็ก่อกระบวนการในงานแบบ push เข้าไป push เข้าไป push เข้าไป แล้วก็เลยแบบอาจจะมีการหลุดออกมารอบสองรอบสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยที่สุดสำหรับทางค่ายหนังเองด้วยรวมถึงความคาดหวังที่มีต่อคนดูด้วยแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องปล่อยสักทีนะครับกับตัวอย่างแรกนะฮะตัวอย่างแรกของ Spider-Man No Way Home นะครับปล่อยโดย Sony Pictures แอบก็ถือว่าใส่เสื้อให้เกียรติเขานิดนึงนะฮะก็ได้เสื้อมาจากเขานี่เองนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า React แรกที่ผมจะมีนะครับจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค โอ้โห
Oh, look at this. This is a good one.
โอ้ไม่มีลายเซ็นด็อกเตอร์ สเตรนจ์เนาะ
Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my spider boy.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
เอ้า
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
เรียบร้อยครับ ได้รู้กันทั่วแล้วครับ
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. Like having to tell someone that you're Spider-Man. Now everybody knows. But this isn't about me.
คนดัง
This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
อืมเปิดมากับการรับมือนะฮะ
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, you saved half the universe the other I think we're beyond you calling me sir.
โหดูแต่งชุด
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Strange. Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't.
<laughs> ถึงก็งอนเลยทีเดียวเชียว
The entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
Wait, everyone? Can't some people still know?
That's not how the spell works.
So M J was gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
พูดมากไอ้สัส
What just happened?
เน้นคริสต์มาสนะ
You tampered with the stability of space-time. Multiverse is a concept about which we know frighteningly little.
โอ้โห โอ้โห
The problem is you trying to live two different lives.
โอ้โห
The longer you do it, the more dangerous it becomes.
อุ้ยกินกอบลินสินะ
อันเดียวกันเลย
Be careful what you wish for, Parker.
งานด็อกออกด็อกออก
Hello, Peter.
ฮัลโหลพีเตอร์ <laughs> เอ้ยเอ๊ะ
อ๋อ ก็ยังไม่ให้อะไรมากนะฮะ ยกว่าอัลเฟรดโมลิน่านะฮะก็เป็นอะไรที่คือมันก็เป็นข้อเสียของของข่าวลือเนาะพอข่าวมันหลุดออกมาเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบผมจะพูดไงดี มันเป็นข้อเสียตรงที่ว่าเออโอเคพอพอปล่อยข่าวมาก็ทำให้ความคาดหวังมันอยู่ในเลเวลหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันคือพอเราเห็นตัวอย่างแรกเนี่ยโอเคเหมือน Sony เรียนรู้จากความผิดพลาดแหละเขาพยายามไม่ไม่ยัดทุกอย่างเข้ามาในตัวอย่างแรกโอเคได้ แต่คือถ้าถามว่าการมาของอัลเฟรดโมลิน่าหรือว่าลูกบอลระเบิดนอร์แมนออสบอร์นนะหรือว่าตัวละครของวิลเลียมเดโฟเนี่ยมันเซอร์ไพรส์เราไหมก็อาจจะได้นิดนึงว่าเออข่าวลือมันถูกนะครับคราวนี้เราก็อยากรู้ว่าเออข่าวลือมันถูกเนี่ยมันมันถูกไปถึงขนาดไหนนะแล้วก็ดูจากในเรื่องเนี่ยนะรู้สึกว่ามันมันป่วงนะปีเตอร์ป่วงมากคือเหมือนกับก็ไม่อยากเสียความทรงจำดีๆไป แต่ก็ไม่อยากนู่นนี่นั่นคือเอาจะเอาทั้งสองอย่างอะเอาง่ายๆแล้วก็ทำให้แบบชีวิตของ Strange ชิบหายนะฮะดูมาทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่าโอเคน่าลุ้นแหละน่าน่าลุ้นนะฮะพอพอดีพอดีนะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะว่าตัวอย่างที่สองจะเจ๋งกว่านี้ขนาดไหน แต่ตัวอย่างแรกสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะเออ เพราะว่าข้อมูลมันหลุดออกมาเยอะ แล้วมันเลยทำให้แบบเออไม่ได้ตื่นเต้นกับตรงนั้น ผมอยากรู้อีกสักนิดนึงตัวอย่างอาจจะให้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีครับดีครับก็เป็นทิศทางที่ดีของ Marvel ที่จะดึงตัวละครน่ารักน่ารักกลับมานะโดยเฉพาะตัวละครในยุคโทบี้แม็กควายที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น fan favorite เลยนะครับสำหรับผมผมก็ค่อนข้างชอบวิลเลียมเดโฟแล้วก็ชอบอัลเฟรดโมลิน่าในในบทนอร์แมนออสบอร์นแล้วก็ดรด็อกออกนะครับได้เห็นอันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนรีไซเคิลงานออกแบบเก่าของของผู้กำกับแซมเรมี่เลยนะครับของทีมของทีมต้องใช้คำว่าของทีมของผู้กำกับแซมเรมี่เลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แค่เปลี่ยนตัวละคร Spider-Man ประมาณนี้ก็เป็นไปอย่างที่คาดแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะก็ตัวอย่างสองผมว่าน่าจะโหดกว่านี้เยอะ
เอ๊ะเหมือนเหมือนจะไม่เห็นใครบางคนนะแป๊บหนึ่งนะกำลังคิดก่อนเอ๊ะเหมือนจะไม่เห็นใครบางคนหรือเปล่าที่ว่าตอนแรกวางตัวร้ายไว้ สองสาม ตัวนะครับอ่าเมื่อกี้อาจจะเห็นเป็นกรีนกอบลินหนึ่งละแล้วก็คิดว่าก็คือก็คือกรีนกอบลินที่หมายถึงอาจจะเป็นก็คือตัวลูกบอลกลมๆที่มันมีสีเขียวๆนั่นแหละนะฮะลูกบอลตัวนั้นคือเป็นอาวุธของกรีนกอบลินนะครับถ้าเกิดใครได้ดู Spider-Man ในภาคแรกก็จะรู้ว่าเออก็ใช่แหละน่าจะเป็นเขาแหละนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือตัวของแน่นอนครับแขนเหล็กแล้วก็ออกมาเป็นอัลเฟรดโมลิน่าเลยก็คือด็อกออกนั่นเองนะครับก็แต่เหมือนยังขาดอิเล็กโตหรือเปล่านะครับของเจมี่ฟ็อกนะฮะเหมือนเหมือนจะยังไม่เห็นอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับ electricity หรือไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะไม่แน่ใจนะผมอาจจะเออหรือมันอาจจะไปไวมากภาพตัดไวมากอะไรอย่างงี้นะครับ สิ่งที่ได้เห็นนะครับ อันนี้พูดกันแบบ wrap up แบบเร็วๆไวๆนะครับหนึ่งคือผลพวงจากการถูกเปิดเผยตัวที่ก็ได้เห็นในตอนจบนะครับ After End Credit นะครับ ตัวของเจโจนาเจมสันนะครับ ที่เป็นนักข่าวตัวแบบคู่อริกับทางปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ออกมาเผยว่าคนที่เป็น Spider-Man นั้นปีเตอร์พาร์เกอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทางปีเตอร์พาร์เกอร์ฉบับของทอมฮอลแลนด์นี่แหละ ก็คือจะต้องรับมือกับการกลายเป็นเป้าหมายของการเป็นตัวร้ายนะฮะที่สร้างความไหวป่วงแล้วก็ฆ่าคนโดยมีคลิปเป็นหลักฐานนะครับ แต่ก็ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะครับ ก็มีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจตำรวจเข้ามานะครับ ในแง่กฎหมายอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยอาจจะเกินรับมือของเขาอะไรอย่างเงี้ย บวกกับเรื่องของโซเชียลอะไรต่างๆ ที่มันรุมกระหน่ำเข้ามาในตัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับ แต่ในความยากลำบากนี้ไม่รู้เปิดหน้าจะไปคุยกับใครดี ก็เลยกลับไปคุยกับสตีเฟนด็อกเตอร์สเตนนี่เองนะฮะ แล้วก็ <laughs> ถามว่า เอ๊ะ มันมีศาสตร์ใดๆไหมที่จะสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่มิสทริโอได้ทำเอาไว้กับเขาทำนองนั้นนะ ด็อกเตอร์บอกว่ามีทำได้อ่าให้ฉันทำปะล่ะอ่านะฮะ แล้วก็จะเห็นความงอนของพี่พี่หว่องนะฮะ ก็จะจิ้นจิ้นคู่จิ้นกับด็อกเตอร์สเตนนะฮะ ที่จะงอนๆนะฮะ เอ้ย อย่าทำนะ มันอันตรายนะ อะไรอย่างนี้ แต่ก็ขยิบตานะฮะ อืมไม่ทำหรอก แต่ขยิบตาใส่ปีเตอร์นะฮะ อืม นะ ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้แหละครับ เพราะว่าตัวละครของสตีเฟนกับพี่หว่องแกก็จะห้ามๆกันในเป็นบางจังหวะอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ด็อกเตอร์อาจจะคิดว่า เฮ้ย มันคงไม่มีอะไรมากมายหรอก มันคงจะสามารถแก้ไขได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผลปรากฏว่ามันมีผลลัพธ์บางอย่างที่ตามมาจากการแก้ไขเส้นที่มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว ให้มันไม่เกิดขึ้น พอแก้เสร็จปรากฏว่าดันเกิดอาจจะเป็นความผิดพลาด something นะครับ แล้วก็กลายเป็นการแตกไทม์ไลน์ใหม่ จากเดิมที่ควรจะเป็น second timeline นะ ในโลกินี่แหละนะฮะ ให้มันเกิด Nexus ใหม่ขึ้นมานะครับ Nexus ใหม่ขึ้นมาแตกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เห็นความเพ่นพ่านที่เกิดขึ้นทั้งกรีนกอบลินเอ่ยนะครับ หรือด็อกเตอร์ออคโตปัสด้วยนะฮะ ก็แต่ยังได้เห็นแค่ในแง่ของ villain นะฮะ อีกหนึ่งส่วนก็คือความคาดหวังที่ใครๆต่อใครๆอยากเห็นการรวมตัวกันของ Spider-Man ทั้ง สาม ฉบับ ทั้งโทบี้แม็กไกวร์นะครับ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์นะครับ และก็ทอมฮอลแลนด์นะฮะ คือน้องเล็กคนเล็กสุดยังไม่เกิดขึ้นในตัวอย่างนี้นะครับ แต่ยังล้มทฤษฎีนี้ไปไม่ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าจากที่ได้เห็นตัวอย่างมันก็ค่อนข้างเกริ่นในหลายๆเรื่องไว้แล้ว อาจเรื่องของการไปยุ่งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว และก็การเกิดขึ้นของสิ่งที่มันควรจะไม่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น ด็อกออก หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วยังไม่สามารถลบทฤษฎี Spider-Man สาม ตัวมาเจอกันในที่เดียวกันได้นะครับ อ่ะ ผมเดาไว้แล้วล่ะว่าตัวอย่างแรกยังไม่น่าเผยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเผยจะเป็นจุด โอ้โห เผยเยอะไปนะครับ มันต้องเก็บเก็บไว้บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวอย่างที่สองจะมีไหม แต่ถ้าเกิดไม่มีอีก คอมเมนต์ไว้ก่อน ถ้าเกิดไม่มีอีกก็เข้าใจได้ เพราะว่าอะไร โอ้ Important มากๆนะถ้าเกิดข่าวมันรั่วง่ายไปมันเร็วไปอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวคนก็จะหายกันน้อยไปหน่อยเวลาไปดูหนังจริงนะอะไรอย่างเงี้ยอะแต่เท่าที่เห็นก็ได้ภาพได้อะไรบางอย่างที่รู้แล้วว่าโอเคเราจะได้เจออะไรใน Spider-Man No Way Home นะฮะซึ่งก็เปิดมาด้วยความ No Way Home จริงๆนะ <laughs> สิ้นหวัง hopeless สุดๆนะครับสำหรับ Peter Parker นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่าเดี๋ยวไงก็ต้องจะต้องมีตัวที่สองตามมาแน่นอนแต่ จะมาเมื่อไหร่อันเนี้ยแต่ก็คงจะมาก่อน สิบเจ็ด ธันวาคมวันฉายแน่นอนนะครับ อันนี้เควินไฟกีบอกอย่างนั้นนะ โอเค ก็ถือว่าจบสำหรับ reaction ตัวอย่างแรกไปนะครับ ใครให้ใครชอบใครอะไรยังไงก็ชอบไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้นะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ NerddoTube นะครับ ก็ติดตามเรากันไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีการ reaction ตัวอย่างหนังน่าสนใจอีกเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Hello, Peter.